สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้ในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับผมหรือ ROX นั่นเองนะครับ วันนี้ก็วันที่ 4 นะครับ เป้าหมายของเรามีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ ในวันนี้นะต้องทำให้ได้นะ 1 นะครับ เปลี่ยนเป็น Priest ครับ 2 อัปเกรดกับ refine ตีบวกอุปกรณ์นะครับสำหรับการลง deck ครับ 3 ลง deck ยากให้ผ่านครับ เมื่อวานผมบอทจนเลเวล36นะครับ ผมบอทที่ skeleton นะครับพอกลับจากทำงานมานะครับ อย่างแรกที่ผมทำเลยก็คือ quest รายวันนะครับ ก็เริ่มจากการงัดข้อก่อนครับ แล้วก็ไปทำ OX Quiz ครับ จากนั้นก็ทำ mission board นะครับหรือ quest board ทั้งหมด 10 quest นะครับ ผมทำคูณ 2 ก่อนนะครับ จากนั้นนับ level up แล้วครับ แล้วก็ทำที่เหลือนะครับผม เผื่อมีโอกาสได้คูณ 2 นะ วันนี้ผมไม่ได้ quest คูณ 2 เพิ่มนะครับ แต่ผมได้ quest ที่ 11 แทนนะครับ หลังจากผมเดิน quest จนได้ job 50 จะมี quest เปลี่ยนอาชีพขึ้นมาทางด้านซ้ายมือนะครับ ให้เรากดทำได้เลยนะครับผม ใน quest เปลี่ยนอาชีพนะครับ ก็จะมีการฆ่า monster รวบรวมของคุย NPC ต่างๆ ผมก็ทำวนไปเรื่อยๆนะครับจนสามารถเปลี่ยนเป็น Priest ได้ครับ มันไม่ยากนะครับ แต่อาจจะเสียเวลานิดนึงนะเพื่อนๆก็ควรทำนะครับผม หลังจากนั้นผมมาอัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็ทำการตีบวกหรือการ refine อุปกรณ์นั่นเองนะครับ อันนี้ผมได้อัดคลิปไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆลองดูขั้นตอนของผมนะ ผมถ่ายทีละช็อตเลยครับผม อันนี้เราต้องไปซื้อของกันก่อนนะครับเพื่อนๆลองดูตัวผมนะ คือตัวผมตอนนี้ครับมีของเลเวล 25 ก็จะมีเครื่องประดับ 2 ชิ้นนี้นะครับที่เป็นแหวนนะ มี talisman ที่เป็นยันนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับมีเสื้อนะครับเลเวล 25 นะครับ อีก 1 ตัวนะครับผม นี่ผมให้ดูนะ โอเคครับ แต่นี้นะครับสิ่งที่เราต้องการนะครับก็จะเป็นคาถาโล่ผ้าคลุมแล้วก็รองเท้านะครับ แต่เนี้ยเพชรแดงเรามีแค่ 21,500 นะครับ ก็ซื้อเท่าที่ซื้อได้แล้วกันครับผม โอเคครับ ไปที่ตลาดกลางกันเลย ตลาดกลางครับผม ไปครับ อุปกรณ์ มือขวาครับผมคาถานะครับ อันนี้นะครับเป็น PS นะของเราต้องเป็น M Attack นะครับ คืออันนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราซื้อเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ซื้อเลย 1 อันครับ เรียบร้อยนะครับ รับครับจากนั้นนะครับไปซื้อต่อครับ โล่นะครับก็ซื้ออันนี้นะครับผมอันนี้มันจะลดทอน M Attack นะครับโอเคครับเรียบร้อยครับผมจากนั้นนะครับเราก็เหลืออยู่ 12,000 นะครับ 12,000 เอาไปทำอะไรครับก็เหลือรองเท้านะ รองเท้ากับเสื้อคลุมอ้าวพอดีเลยครับสามารถซื้อได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะซื้อให้หมดเลยครับผม ซื้อผ้าคลุมก่อนนะครับจากนั้นซื้อรองเท้าครับผม รองเท้านะต้องคู่นี้เท่านั้นนะ อันนี้นะครับโอเคซื้อเลย ครับรับให้หมดเลยครับ จากนั้นนะครับก็สวมครับผมสวมอีกครับ แล้วก็อันนี้นะครับเราก็สวมใส่ครับผม สวมใส่แทนเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยหมดแล้วครับผมอันนี้นะครับ นี่ครับเราได้ความสามารถของเซตโกลเด้นนะครับก็คือเซตแมงทองนะครับผมพีททำ damage เวท 100% นะครับต่อ monster ขนาดใดก็ตามนะก็เป็นอะไรที่สุดยอดแล้วแถมสะท้อนอีกนะครับ ได้รับสะท้อน damage ทางกายภาพและสะท้อน damage เวท 10% นะครับสุดยอดเลยครับผม จากนั้นนะครับผมนะครับจะมาอัปเกรดนะครับอัปเกรดกับตีบวกนะครับก็คืออัปเกรดกับ refine นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ผมก็เตรียมของไว้บ้างนะครับผมก็เนี่ยครับมีพวกนี้นะครับมีหอยนะครับ มีหอยมีก้อนหินนะครับมีแร่นะครับผมในการใช้ในการตีบวกนะครับการอัปเกรดนะครับโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับผม อันดับแรกมาอัปเกรดกันก่อนนะครับ อัปเกรดครับ อาวุธครับจัดไปเลยครับผม รัวๆเลยครับเหลือ2ละ3 4 5 6 7 8 9 10ครับผมเอาอย่างละ10ก่อนนะ รัวเลยครับผม ทุกอย่างเอาอย่างละ10นะครับ น่าจะไหวนะโอ้โหไม่ได้อันนี้ อ๋อพอ5แล้วอันนั้นก็จะเป็นอันนี้นะครับต้องใช้นี่แทนนะครับผม อันนี้จะได้จากการหลอมนะครับแผ่นอันนี้นะครับ ครับ เครื่องป้องกันครับผม เอาให้ได้10ครับโอเค จัดต่อเลย10แล้วครับจัดอีกครับไม่หยุดยั้งนะ เรียบร้อยจากนั้นจะอัปเกรดต่อนะครับ เอาอาวุธต่อเลยครับ อัพได้อัพเลยครับโอ้โหเมื่อกี้เราก็อัพไปเรียบร้อยได้21ครับผม อันนี้ได้20ครับโอเคครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูของนะครับแล้วที่เราจะอัปเกรดต่อนะอาวุธใช้อะไรเพื่อนลองดูนะครับกดเลยครับ อันนี้กดที่ life skill ครับ เขาบอกว่าอันนี้นะจะใช้เปลือกหอยนะครับกับแร่อันนี้นะครับอันนี้เราก็ทำสัก30อันแล้วกันครับผม30อันก่อนนะครับโอเคลุยเลย ครับ30อันครับจากนั้นนะครับเรากดออกครับแล้วก็มาอัปเกรดต่อเลยนะ นี่เพื่อนนะครับก็ลองดูไว้เป็นวิธีการอัปเกรดนะครับผม ไปรัวๆครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย 27 ครับ ต้องเอาต่อครับ ยิ่ง M Attack เยอะนะครับ ยิ่งฮิวแรงครับผม ถ้าออกมาแล้วนะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ กดที่ไลท์ครับ ไปที่หลอมเวล1นะครับผม อันนี้นะครับ ก็อัพต่อครับ ก็อัพให้หมดเลยแล้วกันครับ 36 อันเนาะ ลุยเลย มีเท่าไหร่ครับ จัดให้หมด จัดให้เต็มเลยนะครับ จากนั้นครับ มาครับ อัปเกรดครับ
Just swing a sledgehammer 100 times a day,
อัพเลยครับ
and you'll have perfect biceps just like me.
30 ครับ ผม เดี๋ยวเรามาอัพอันนี้บ้างนะครับ ถึงไหม30 ถ้าถึงนี่เฮเลยนะ นิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค เอายังครับ ถึง 30 แล้วครับ ได้อีก1เหรอ damage กับพลังป้องกันนะครับ ขอป้องกันแล้วกันครับ โอเคครับ จากนั้นเหลือพวกนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอัพประดับกันก่อนนะครับ อัพประดับครับ ก็ไปที่หลอมเหมือนเดิมนะครับ ไลท์ครับ หลอมครับ ประดับก็คืออันนี้นะครับ เราทำได้สูงสุดแค่ 18 อันเหรอครับ 18 อันก็ทำให้หมดเลยครับผม จากนั้นนะครับ เราก็มาอัปเกรดประดับครับ
Just swing
ประดับของเรานะครับ เราก็ต้องอัปเกรดที่ได้ลด cooldown เร็วที่สุดนะครับ
just like me.
ก็คืออันนี้นะครับผมยันนะครับ อัพเลย ไม่พอแล้วครับผม อันนี้ผมก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มแล้วล่ะครับ โอเคเพื่อนรอผมแป๊บนึงนะ มาครับ หลอมครับ น่าจะได้อีกชิ้นเดียวนะครับผม ได้ 16 ชิ้นนะครับ จัดเลย อันนี้แต่นี้แร่นี้เราหมดแล้วนะครับผม ก็ได้แค่ 13 ชิ้นครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ น่าจะอัพได้อีกอันนึงนะครับ ไปครับ อัปเกรดครับ อัปเกรดเลย อันนี้นะ
Sledgehammer 100 times a day,
ไปครับ
you'll have perfect biceps just like me.
ได้แค่เลเวล 7 เองครับ อันนี้น่าเสียดายมากเลยครับผม ถัดไปนะครับ จะเป็นการ refine นะครับผม refine หรือตีบวกนะครับผม ครับ มาที่นี่เลยครับ กดคลิกครับ กดคำว่า refine นะเพื่อน อาวุธหลัก อาวุธรองเราเป็นโอรินะครับผม ส่วนเครื่องป้องกันอันนี้นะครับ ใช้อีลูครับ ส่วนพวกอันนี้นะครับ ยันต่างๆไม่ใช้นะ ใช้อันนี้แทนนะครับ บาเดียมนะครับผม โอเค ถ้าเพื่อนพร้อมกันแล้วนะครับ ไปตีกันเลยนะครับผม อันนี้ต้องหลอมก่อนนะครับ ไลท์ครับ หลอมครับ อันนี้ได้สูงสุดก็กี่ก้อนเนี่ย 8 ก้อนครับ ตีได้2ครั้งนะครับ โอเค จัดไปครับผม อย่าให้เสียครับ มาแล้วครับ โอ้โห ต้องติดนะ เอ๊ะ อันนี้ถ้าบวก1มันก็ติดอยู่แล้วล่ะครับ ก็ M Attack กับ Max HP เหรอ ก็เอานี้ครับ เรียบร้อยครับเอาบวก2เลยกันครับผม เรียบร้อยครับ ถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเกรดเครื่องป้องกันนะครับก็มาดูก่อนนะครับนี่ผมก็อยากได้เลือดเยอะหน่อยครับผม อยากได้เลือดนะครับก็อาจต้องอัพนี่นะครับผ้าคลุมนะครับ ได้เริ่มเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเราอยากได้เกาะนะครับอึดๆหน่อยก็อาจต้องอัพอันนี้นะ ไปครับอิลูเนียมครับผม ไลท์ครับ ได้กี่ครั้งเอ่ย8ครั้งนะครับไม่ใช่8ก้อนนะครับ8ก้อนนะครับผมอันนี้เราก็น่าจะอัพแบบ เฉลี่ยกันไปนะครับ ไปครับ refine อันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้ผมขอนี่นะครับอันนี้ครับเรามี Kingdom Pass อยู่ตรงนี้นะครับให้กดคลิกเข้าไปครับกดที่ Quest นะครับกดรับครับเมื่อเราเคลียร์ทั้งหน้ากระดานนะครับเราสามารถ refresh ได้2รอบนะครับต่อ1วันนะครับ ก็จะมีทั้งหมดครับ3กระดานนะครับผม อันนี้ก็มีถ่ายรูปวิวนะครับทำการ enchant นะครับ อันนี้ตรวจสอบค่า MVP นะครับ mission ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็โอ้โหรีได้ครั้งเดียวคงต้องรี mission ละครับ อัปเกรดอุปกรณ์ครับ <laughs> ประมาณนี้ครับทุกคน ครับเรามา refine กันต่อเลยครับขอตีอันนี้ก่อนครับ2ครั้งนะครับตีครับครั้งที่1ครับผม อันนี้ครับอัตราล้มเหลวปานกลางครับแต่น่าจะติดครับผมเรียบร้อยครับต่อไปตีนี้ครับ ตีทีครับต้องติดนะ โอเคครับผมถัดไปนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเกรดเครื่องประดับกันนะครับ อันนี้นะครับไม่มีครับกดครับ ได้รับครับไลค์ครับ สูงสุดเท่าไหร่ครับ ได้แค่นี้เองเหรอน้อยจังเลย อันนี้น่าจะเป็น stamina เราไม่เพียงพอหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ กดที่ตัวละครเราครับ stamina ไม่เพียงพอจริงๆด้วยครับอันนี้ครับเราก็มีขวดนะครับ ขวด stamina นะครับที่เราได้จากการนี้ครับเล่นงัดข้อนะครับก็กดใช้เลยครับ ใช้ครับสักอันเดียวก็น่าจะเพียงพอครับ จากนั้นนะครับก็ refine ต่อครับ จริงๆต้องไปหลอมเนาะ ไม่เป็นไรครับผม มาครับอันนี้นะ ไหลเลยครับ โอเคครับได้9ครับ ลุยเลยมา รัวๆไปครับ refine เลยครับมาครับ ติดไหม ติดครับ นี่ผมอยากทำบวก2ให้หมดเลยนะครับผม ครับ น่าจะได้แค่นี้แหละครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบบนี้ไปลงเดคยากก่อนนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นการอัปเกรดอาวุธหลักอาวุธรอง เครื่องประดับแล้วก็ชุดป้องกันของเรานะครับ ทางการอัปเกรดนะครับ การ refine นะเพื่อนๆก็สามารถมาทำกันได้นะครับ อันนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ ก็ไปตกปลานะครับ ไปหาของในการตกปลาขุดแร่นะครับ ได้อะไรมาก็รวมๆแล้วก็มาทำนะครับผม ก็ค่อยๆพัฒนาตัวละครของเราไปนะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ผมทำนะครับ ในวันที่4นะครับ ที่จริงผมสามารถทำได้มากกว่านี้นะครับ เพราะอันนี้ครับ stamina ของผมก็ยังเหลือนะครับ อันนี้นะครับ เหลือโอดิน 2,000 นะครับ ถ้าเผาผลาญได้ 2,000 stamina เลยนะครับผม ก็สามารถนำไปตกปลานำไปขุดแร่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ ตกปลานะครับ ก็แนะนำ3อย่างนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ หอยนะครับ ใช้ในการนะครับ อัปเกรดอันนี้นะ อาวุธหลักอาวุธรองนะครับ หินนะครับ ใช้ในการอัปเกรดเครื่องประดับครับผม ครับ ส่วนอันนี้นะครับ หยดน้ำนะครับ อันนี้นะ ในการอัปเกรดชุดป้องกันนะครับ เพื่อนก็สามารถมาทำกันได้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ อัปเกรดได้บวกสูงๆนะครับ ได้บวก4บวก5นะครับ ไม่แตกนะครับ ไม่หล่นลงมาเลยนะครับผม ก็ขอให้คนโชคดีนะครับ พออัปเกรดของเสร็จนะครับ ผมก็มาลงเด็กยากทั้งหมด 3 รอบครับผมก็ผ่านแบบหืดขึ้นคอหน่อยๆนะครับผมแต่ก็สามารถผ่านได้ครับ ก็ได้ของมาก็เอามาขายนะครับผม คลิปการลงเด็กยากผมก็เคยทำให้เพื่อนดูแล้วนะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้นะครับผม การเล่นในวันที่ 4 ของผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำทุกอย่างเสร็จหมดเลยนะครับ เลเวล 35 ทำอุปกรณ์เสร็จนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับลงเด็กยากผ่านทั้ง 3 รอบครับผม ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะครับผม โอเคครับ ไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ